นาคทางเดินก็จะเป็นแบบสวยงาม วิจิตรการตามากเลยนะจ๊ะ เราก็เดินขึ้นไปเนาะ สวัสดีจ้าวันนี้พามาชม โบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญารมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็น หรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะรมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็น หรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะรมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็น หรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้าวันนี้พามาชม โบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญาเป็นวิหาร ไม้สักทองแกะสลักทั้งหลังนะจ๊ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี สง่าภายในวิหารเป็นไม้สักทองแกะสลัก มีความงามมาก ดูเพื่อนๆ เกินคำจะบรรยายเนาะรมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็น หรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะเป็นวิหาร ไม้สักทองแกะสลักทั้งหลังนะจ๊ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี แล้วก็เป็นช่างที่มีฝีมืออะ ฝีมือดีมากๆ ดูแกะออกมาเป็นใบๆเลยอะ คือเขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาทำเขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาทำเป็นวิหาร ไม้สักทองแกะสลักทั้งหลังนะจ๊ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี แล้วก็เป็นช่างที่มีฝีมืออะ ฝีมือดีมากๆ ดูแกะออกมาเป็นใบๆเลยอะ คือเขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาทำเขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาทำสวัสดีจ้า วันนี้พามาชม โบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญา คือมีความ ระเมียนาคทางเดินก็จะเป็นแบบสวยงาม วิจิตรการตามากเลยนะจ๊ะ เราก็เดินขึ้นไปเนาะนี่ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีเป็นวิหาร ไม้สักทองแกะสลักทั้งหลังนะจ๊ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี คือมีความ ระเมียรม อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็นหรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะสลักโดยช่าง แบบวิจิตรการตามากๆ ภาคเหนืออย่าลืมแวะชม ความงามเนาะ ก็ภายในก็ประดิษฐานรูปหลวงปู่แล้วก็มีพระพุทธรูปเนาะ หลายพระองค์มาก หลายองค์มาก หลวงปู่ก็อาจจะเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางพะเยาเนาะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า วันนี้พามาชม โบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญา ก็ มีความโดดเด่นเนาะ สวยงาม มีปูนปั้นสีขาวเด่นเป็นรม อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็นหรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้ สักทองที่แกะ ก็ มีความโดดเด่นเนาะ สวยงาม มีปูนปั้นสีขาวเด่นเป็น เขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาทำ คือมีความ ระเมียด แล้วก็ เป็นช่างที่มีฝีมืออะ ฝีมือดีมากๆ ดูแกะออกมาเป็นใบๆเลยอะ คือ เขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาทำสง่าภายในวิหารเป็นไม้สักทองแกะสลัก มีความงามมาก ดูเพื่อนๆ เกินคำจะบรรยายเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้พามาชม โบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญารม อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็นหรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้ สักทองที่แกะ สวัสดีจ้า วันนี้พามาชม โบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญา แล้วก็ เป็นช่างที่มีฝีมืออะ ฝีมือดีมากๆ ดูแกะออกมาเป็นใบๆเลยอะ คือนี่ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดี แล้วก็ เป็นช่างที่มีฝีมืออะ ฝีมือดีมากๆ ดูแกะออกมาเป็นใบๆเลยอะ คือภาคเหนืออย่าลืมแวะชมความงามเนาะ ก็ภายในก็ประดิษฐานรูปหลวงปู่แล้วก็มีพระพุทธรูปเนาะ คือมีความละเมียดหลายพระองค์มาก หลายองค์มาก หลวงปู่ก็อาจจะเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางพะเยาเนาะ คลิปสง่าภายในวิหารเป็นไม้สักทองแกะสลัก มีความงามมาก ดูเพื่อนๆ เกินคำจะบรรยายเนาะ เป็นวิหารไม้สักทองแกะสลักทั้งหลังนะจ๊ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี สวัสดีจ้า วันนี้พามาชมโบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญารม อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็นหรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะหลายพระองค์มาก หลายองค์มาก หลวงปู่ก็อาจจะเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางพะเยาเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีหลายพระองค์มาก หลายองค์มาก หลวงปู่ก็อาจจะเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางพะเยาเนาะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า วันนี้พามาชมโบสถ์ไม้แกะสลักนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นปูนปั้นนะจะมีเศียรพญาสง่าภายในวิหารเป็นไม้สักทองแกะสลัก มีความงามมาก ดูเพื่อนๆ เกินคำจะบรรยายเนาะ ภาคเหนืออย่าลืมแวะชมความงามเนาะ ก็ภายในก็ประดิษฐานรูปหลวงปู่แล้วก็มีพระพุทธรูปเนาะ เขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาทางภาคเหนืออย่าลืมแวะชมความงามเนาะ ก็ภายในก็ประดิษฐานรูปหลวงปู่แล้วก็มีพระพุทธรูปเนาะ หลายพระองค์มาก หลายองค์มาก หลวงปู่ก็อาจจะเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางพะเยาเนาะ คลิปนี้เป็นวิหารไม้สักทองแกะสลักทั้งหลังนะจ๊ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีพญานาคทางเดินก็จะเป็นแบบสวยงาม วิจิตรการตามากเลยนะจ๊ะ เราก็เดินขึ้นไปเนาะ คือมีความ ระเมียด ก็มีความโดดเด่นเนาะ สวยงาม มีปูนปั้นสีขาวเด่นเป็นสง่าภายในวิหารเป็นไม้สักทองแกะสลัก มีความงามมาก ดูเพื่อนๆ เกินคำจะบรรยายเนาะเลยเนาะ ก็ภายในก็ดูความละเอียดในการของช่างเนาะ มีเนาะ ก็ภายในก็ดูความละเอียดในการของช่างเนาะ มีเนาะ ก็ภายในก็ดูความละเอียดในการของช่างเนาะ มีรมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ ภายในวิหารก็จะเป็นหรือว่าโบสถ์ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะ เขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนเนาะ